แต่ว่าโชคก็ยังเข้าข้างหม่อมฉัน ที่ได้ไปเจอกับท่านพญานาคราชพระองค์ท่านเลยช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันเอาไว้ และก็พาร่างของหม่อมฉันกลับขึ้นมาส่งยังเมืองมนุษย์ ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงนะเพคะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ามันคือเรื่องจริง
จริงเพคะ
เธอมีบุญญาธิการมากเหลือเกิน โดนผลักตกลงไปในมหาสมุทรแต่ก็ยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ แสงโสม เธอรู้ไหม ว่าครั้งหนึ่งเราสอนสิงห์เคยรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องผิดหวัง ไม่สมหวังในความรักเพราะอะไรรู้หรือเปล่า เพราะว่าเราสอนสิงห์ ไม่ใช่เนื้อคู่ กับพระพี่นางอรัญญา และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็เฝ้ารอมาตลอด ว่าเมื่อไหร่เราสอนสิงห์จะได้เจอเนื้อคู่ของตัวเองสักที จนวันนี้ได้มาถึงเราหวังว่า แสงโสม กับเราสอนสิงห์ เราคงจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆนะ
หม่อมฉันก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะเพคะ
ถ้าอย่างนั้น เราจะไปกราบทูลต่อเสด็จพ่อเทพรังสรรค์เพื่อทูลขอพิธีแต่งงานของเราทั้งสองคน
ขอพระทัยเพคะ
ขอลองจับตัวดูซิว่าจะคันหรือเปล่า ไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย แสดงว่าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ ใช่ไหม
เป็นบุพเพอารวาสเพคะ
สันนิวาส น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ ได้ครึ่งหวานบาดอุราต้องตราติดตรึง ตากลมเอวคลึงคิดถึงแต่ตาหวานหวาน
หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวสัน หวานกิริยา หวานที่ตาแสนหวาน ซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ
หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ หรือต้องมนตราหรือนางฟ้า ลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า ดังแสงจันท สบตายิ่งพังไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวันจะ มาจ้อง มองตา จะกลับไปหน้าลายอีกไหมเนี่ย
รอให้ฝนตกก่อนได้ไหมคะ
โอ้โห ตายแล้วต้องลุ้นอีกแล้วเหรอเนี่ยแบบนี้แหละสวยแล้ว
ขออะไรไหมคะ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลด้วยนะครับที่ชมไลฟ์สด
ขอบคุณนะ
นะครับ
อยู่ทางบ้าน
เพลงนี้นะ
สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอ
ไม่เอา หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ หรือต้องมนตราหรือนางฟ้า
มีนะ ขอไปโรงเรียนนะคะ
ลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจเมื่อได้มองตาคู่นั้น
ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า ดังแสงจันทรา สบตายิ่งพังไว้วัน
ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมขัน คงมี สักวัน จะ มาจ้อง มองตา